วันนี้ก็มาหยอดกรดคือเก่าแล้วเนาะ สิมาเว้าถึงต้นยางเนาะ แอ๋วเด็กบ้านนอกนี่กะมือใหม่ในการกรีดยางบ่ฮู้อ่าต้นยางพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดดอก มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้มันสิใบสีเขียว ใบสีเขียวเลยเนาะจ้าต้นนี้ เนี่ยใบเขียวแล้วก็ใบใหญ่แน่ ใบพุ่มหนา เฮาสิมาเบิ่ง เฮาสิมาเบิ่งน้ำยางมันเนาะ ยางมันยังไหลอยู่เนี่ย ขนาดว่ากรีดตอนเช้าได้นี่บ่ได้กรีดตอนดึกๆเนาะ มันยังไหลอยู่เนี่ย อันนี้คือซีมีดนี่ซีมีดจะได้เครื่องโป้เหรอ น้ำมันยังไหลอยู่ ติ๊งๆอยู่นี่ เพิ่งกรีดหนาได้ประมาณ เนี่ย ประมาณเนี่ย เอาสิมาเบิ่งต้นนี้บัดนี้ ต้นนี้ ใบมันสิน้อยๆห่างๆนะใบมันสิน้อยๆห่างๆ แต่ว่ามันก็ย่อยคือกันนะจ๊ะมันก็ย่อยคือกันอยู่นี่กำลังย่อยอยู่ แต่ว่ามันสิได้หน่อยกว่าต้นนั้น มันสิได้หน่อยกว่าต้นนั้นสี่มีดเท่ากัน แต่ว่าต้นนี้สิบ่ฮอดครึ่งโป๊ะ